สวัสดีเพื่อน Facebook เพื่อน LINE เพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนร่วมเดินทางหรือแม้แต่เพื่อนร่วมโลก วันนี้ก็จะมา คุยกันเรื่องกล้อง เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่กล้อง แต่ว่าขอเกริ่นด้วยเรื่องกล้อง วันนั้นจำได้ไหมที่คุยถึงเรื่องของการ ซื้อกล้อง Action Camera ยี่ห้อ GoPro มา แล้วก็ เมื่อมาสังเกตเนี่ยเคสเนี่ยนะให้ดูนิดนึงเห็นไหมว่าเคสมันจะแบบเหมือนมีขี้ฝุ่นเกาะ มีสีฟ้าๆเม็ดๆสีขาวๆถามคนขายเขาบอกว่ามัน ทำไมมันเคสมันน่าเกลียดไม่เหมือนยี่ห้อที่ ขายถูกกว่า แล้วก็ ดีไซน์ modern สี two-tone น่าใช้มาก แต่ว่าถูก แต่ว่าตอนหลังตัวเองตัดสินใจซื้อยี่ห้อนี้ เพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆ มันดีกว่า ถึงแม้มันจะแพงกว่า แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำหรับวันนี้ วันนี้จะคุยก็จะเป็นเรื่องของการลงทุน โดยเกริ่นว่าเรื่องของการนำเอาวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิลแล้วก็ใช้เป็นวัตถุดิบชิ้นส่วนของสินค้านั้นเป็นประเด็นสำหรับวันนี้ เพราะช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะเดือนนี้สัปดาห์นี้ โบรกเกอร์ต่างๆ ก็จะมา ประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำแล้วก็เชิญชวนลงทุนใน กองทุนประเภทที่เรียกว่า TESG หลายคนเขาจะเรียกแค่ ESG จริงๆแล้วเต็มคือ TESG มันก็ย่อมาจากคำว่า Thailand Environment Social แล้วก็ Governance หมายความว่า กองทุนลักษณะนี้ จะไปลงทุนในกิจการที่มีนโยบายเน้นสามเรื่องนี้มีกิจกรรม3เรื่องนี้ เรื่องของการ รักษาสภาพแวดล้อม การ ให้ความสำคัญหรือว่าสนับสนุนสังคม รวมถึงการให้มีความโปร่งใสในการบริหารกิจการ ถ้ากิจการไหนมีชูนโยบาย3เรื่องนี้ กองทุนเราเนี่ยไปลงทุนได้ ผลดีในแง่ของผู้ประกอบการก็คือเขาจะมีช่องทางในการระดมทุนที่ถูกที่ต่ำ ไม่ต้องไปกู้เงิน ไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ย เขาก็แค่มี fund manager ที่ระดมทุนจากนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรา แล้วไปลงทุนในบริษัทหรือกิจการ ที่มีนโยบาย3อย่างที่ว่ามา ทีนี้เอาละเราต้องพูดในแง่ของนักลงทุนรายย่อยอย่างเรา ถามว่าก็เราก็รู้อยู่ว่าถ้าลงทุนอย่างเงี้ยเราก็คาดหวังว่าจะได้ลดหย่อนภาษียิ่งปลายปีเอาละหากันใหญ่เลย จะได้ไม่ต้องเสียภาษีเยอะจะได้คืนภาษีนะสมัยก่อนเราก็มี SSF มี RMF มี ETF อะไรก็ว่าไป ซึ่งเหล่านี้ก็จะมีรัฐบาลแต่ละยุคก็จะออกเพดานมาว่าเอานะคุณลดหย่อนภาษีได้ไม่เกินเท่านี้บาท อย่างถ้าเป็น SSF ก็ไม่เกิน 200,000 บาท แล้วก็ลดหย่อนได้ไม่เกิน 30% ของรายได้สุทธิ ซึ่งตรงนี้พวกเราทราบดี อันนี้เป็นอันใหม่ที่นอกเหนือจาก 200,000 สำหรับ SSF RMF ก็ 500,000 ขึ้นมาอีก 100,000 เป็น 600,000 เป็นเท่าไหร่กี่แสนเมื่อขึ้นมาอีก100,000ต่างหาก แล้วก็ลดหย่อนได้เหมือนเดิมคือไม่เกิน 30% ถามว่านอกจากประเด็นลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ย เราซึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนนักลงทุนรายย่อยต้องคำนึงถึงอะไรบ้างอีก ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วผลตอบแทนจากการลงทุนนี้ มันได้มากน้อยแค่ไหนถูกไหม บอกเลยว่าสำหรับหน่วยลงทุนประเภทนี้ พวกเราอย่าคาดหวังมากเพราะว่า เวลาอย่างที่เกริ่นมาว่า ในการที่ จะเป็นคนดีสักคนหนึ่งยกตัวอย่างอย่างเคสที่เอาวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นเคสกล้อง อย่าคิดว่าเขาได้ต้นทุนต่ำเผลอๆอาจจะต้นทุนสูงกว่า ดังนั้นแนวโน้ <coughs> มที่จะทำให้ เกิดผลตอบแทนที่ดีขึ้นหรือเป็นผลดีกับ ผลตอบแทนหน่วยลงทุนประเภท ESG เนี่ย ก็อย่าไปคาดหวังมากเพราะอย่างที่บอกว่าการนำวัสดุที่มาจาก วัสดุเหลือใช้มาเป็นส่วนประกอบของสินค้า มันมาจากโรงงานที่ ต้องสร้าง วัตถุดิบที่มาจาก วัสดุที่เป็นรีไซเคิลเนี่ย มันยังไม่เกิดการประหยัดเนื่องจากขนาดหรือ economy of scale เมื่อไม่เกิดการประหยัดเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ มันมีการผลิตยังน้อยอยู่หมายถึงว่าตัว supply มีน้อยเมื่อ supply น้อยเนี่ย ราคามันก็จะสูง ก็จะทำให้ไม่ได้ส่งผลดีในแง่ของผลประกอบการ ที่สำคัญมันมีข้อจำกัดว่านักลงทุนอยากขายไม่ได้ ถ้าไม่ถึง8ปีเรียกว่า8ปีไปแล้วถึงจะขายได้ไอ้8ปีนี่มันก็จะมีความหมายว่าทำไมต้อง8ปี ถ้าจะเดามันไม่รู้ว่า ปกติแล้วเราลงทุนในเรื่องอะไรเนี่ย สมัยก่อนที่ทำ feasibility study เนี่ย ก็จะ มองไว้เนี่ยไม่เคยต่ำกว่าธุรกิจแต่ละลงทุนในแต่ละเรื่องไม่เคยต่ำกว่า5ปีAverage มันก็ประมาณจริงๆไม่ควรจะ เร็วกว่า8ปี บางคนอาจจะมอง8ปีนานดังนั้นถ้าใครที่ คาดหวังว่าจะได้ผลตอบแทนก็ไม่แนะนำให้ลงทุน นอกจากนี้ในแง่ของ Fund Manager ที่เขาจะไปลงทุนเอาหมายถึงว่าระดมทุนจากพวกเราเนี่ยลงทุนรายย่อยอย่างเราเนี่ยไปลงทุนเนี่ย เขาก็มีข้อจำกัดว่าเขาลงทุนได้เฉพาะกิจการในไทยเท่านั้น จะไปลงทุนประเทศอื่นไม่ได้ เมื่อเป็นข้อจำกัดนี้บางทีมันขึ้นกับ sentiment ของตลาดหุ้น ลืมบอกไปว่าการระดมทุนใน หน่วยลงทุนประเภท TESG เนี่ยเขาสามารถลงทุนได้ในหุ้นสามัญ แล้วก็ไปซื้อตราสารหนี้ได้เรียกว่าได้ทั้งตลาดเงินและตลาดทุน ได้2อย่างแต่ตลาดทุนนี่ก็รู้อยู่ผลตอบแทนต่ำ แล้วความเสี่ยงต่ำหรือเปล่าตอนนี้ต้องตั้งคำถามว่าเดี๋ยวนี้ การลงทุนในตราสารหนี้นั้น มีความเสี่ยงต่ำหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้ว แต่ว่าการลงทุนในหุ้นสามัญ แน่นอนผลตอบแทนมักจะสูงขณะเดียวกันความเสี่ยงก็สูง ทีนี้ในแง่นักลงทุนอย่างเรานอกจากกว่าจะขายได้8ปี แล้วก็ การลงทุนของ Fund Manager มีข้อจำกัดลงทุนเฉพาะในประเทศไทย แล้วก็การลดหย่อนภาษีมันได้ มากน้อยแค่ไหนก็ต้องกลับมาดูว่าในเมื่อ รัฐบาลเขาให้เพดานว่า ลงทุนได้สูงสุดไม่เกินแสนแล้วลดหย่อนได้ 30% มันก็ตกมา 30,000 บาทที่คุณจะลดได้ ถ้า พวกเรามีรายได้สุทธิไม่ถึง 150,000 มันไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วการไปซื้อหน่วยลงทุนประเภทนี้ก็ ไม่เกิดประโยชน์ ในแง่ของการลดหย่อนภาษี มันจะต้องดีสำหรับคนที่คนรวยว่างั้นเถอะ ที่มีเสียอัตราภาษีก้าวหน้ากันในระดับถึง 20-35% เนี่ยเขาถึงจะคุ้มที่จะลงทุน เพราะต้องไปวัดดูอีกทีว่า8ปีแล้วเนี่ย มูลค่าสินทรัพย์สุทธิของหน่วยลงทุนประเภทนี้ที่เขาไปลงทุนเนี่ย มันจะลดลงหรือต่ำลง ในฐานะความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็ในฐานะประสบการณ์ อดีตนักวิเคราะห์หุ้นในบริษัท พวกบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมนี่แหละ ก็จะยังไม่แนะนำ ให้ลงทุนใครที่อยู่โบรกเกอร์ก็อย่าเพิ่งโกรธกันมันก็แค่มุมมองหนึ่งอาจจะมีบางท่านคิดว่าเอ้ยฉันมีสปิริตมาก ฉันต้องการช่วยลดมีส่วนร่วมในการลดโลกร้อน ก็ฉันขอลงทุนละถึงแม้ลดหย่อนภาษีไม่ได้มากถึงแม้เราไปลุ้นอีกทีว่า8ปีข้างหน้าเนี่ย มูลค่าสินทรัพย์สุทธิของหน่วยลงทุนนี้มันจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ฉันมีส่วนในการร่วม ปกป้องโลกใบนี้ก็ สามารถลงทุนได้